เรื่องราวของ Mr. DIY กันนะครับ วันนี้เจาะลึกกันแน่ๆนะฮะให้รู้แบบ ทุกอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าคนที่จะคุยกับเราวันนี้นั่นก็คือคุณพิเชษฐสิทธิอำนวยนะครับ กรรมการผู้อำนวยการของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนครับ ในฐานะเป็นที่ปรึกษา การเงินนะครับ แล้วก็ผู้จัดจำหน่าย แล้วก็รับประกันการจัดจำหน่ายหุ้น Mr. DIY ตรงนี้แหละครับ สวัสดีครับพี่โบครับ
สวัสดีครับวันก่อนไม่เจอกันนะเห็นแวบๆ
<laughs> เอาละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา จะพูดถึง Mr. DIY ให้คนเข้าใจได้มากที่สุดนะครับหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ปิดจองไปเรียบร้อยแล้ว
อืม เรียบร้อยครับ
กำหนดราคาเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เป็นราคา
ครับ
ชัดเจน 8.60 บาทคือสูงสุดนะฮะซึ่งบ่งบอกอะไรเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับ
ใช่ครับ อ่ะ
แล้วก็เรื่องราวที่ตลาดเกิดความเขาเรียกว่า
เป็นข้อกังวล
กังวลหน่อยๆเดี๋ยววันนี้พี่โบเคลียร์ชัดนะ
ข้อกังวลข้อกังวล อธิบายเออ
เอาโอเคได้ฮะ
ได้
แต่เพื่อให้คนเข้าใจก่อนนะครับเผื่อใครเปิดมายังไม่รู้จัก
อืม
Mr. DIY ผมว่าน้อยนะ เอาอยากรู้ว่าจริง
น้อยมาก
ๆ แล้วเนี่ยธุรกิจของเขาทำอะไร แล้วก็พี่โบชี้ไฮไลท์คนจะได้เห็นภาพฮะ
ครับ อ่า ได้เลยครับก็จริงๆอย่างที่คุณแสบบอกอ่ะผมว่าทุกคนรู้จัก พอสมควรแหละคุณจอยก็ไปซื้อของผมก็เคยไปซื้อของสมัยก่อนผมไปเดินโลตัสเนี่ยก็จะมีข้างๆใช่ไหม
อืม
เราก็เดินไปซื้อไขควงซื้อแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมซึ่งจริงต้องบอกว่าข้อเด่นของเขาเลยเนี่ยคือผมว่าทุกคนพอจะรู้จักแหละนะทุกคนน่าจะเคยเป็นลูกค้านะครับเขาถือว่าเป็น one stop destination คืออะไรครับวันนั้นประธานเข้ามาถึงเขาบอกว่าประสบการณ์เขาเองเลยเวลาเข้า Mr. DIY เกิดอะไรขึ้นเวลาคุณเข้าไปเนี่ย ไปครอบครัวพ่อแม่ลูกเนาะ พอเข้าไปถึงปั๊บแยกเดินเลยครับ คุณพ่อไปซื้อพวกอะไรไขควงพวกอุปกรณ์ช่างพวกอะไรก็แล้วแต่ซึ่งนั้นเป็น original เขาเลยนะเป็น DIY บอกแล้ว do it yourself ไงเป็นอะไรที่มาทำเองใช่ไหมคุณแม่เดินไปซื้ออะไรครับไอ้แผนกที่มีพวกอะไรนะพวกผ้าพวกเครื่องครัวพวกอะไรที่มันประกอบในการใช้ทำอาหารใช่ไหม
อืม อืม
ส่วนอันนึงที่สนใจมากคือคุณลูก เขามีแผนกขายของเล่น เพราะฉะนั้นสามคนเดินเข้าไปเนี่ยแตกสามที่เลยเรียกว่าเข้าไปเนี่ยเป็น
อืม
one stop destination คือเข้าไปปั๊บสามารถที่จะใช้เวลาแล้วก็เดินหาซื้อของที่แต่ละคนเรียกว่าชอบนะครับแต่ละคนอยากจะใช้นั่นคือข้อแรกเลยคือเป็น one stop อันที่สองเนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะเป็นสโลแกนเขาเลยเขาเขียนว่า
อืม
always low price เราเข้าไป Mr. DIY เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย เข้าไปถึงปั๊บเฮ้ยราคามันจับต้องได้เว้ยคุณภาพโอเคเราไม่ได้บอกคุณภาพแบบพรีเมียมนะคุณภาพใช้งานได้แต่ราคาเนี่ยบอก
อืม
always low price เรียกว่าซื้อโอ้โหเฮ้ยซื้อราคานี้ซื้อเลยเว้ยไม่ต้องคิดมากจับปั๊บเห็นของปั๊บเฮ้ยซื้อเลยใช่ไหมครับอันนั้นเป็นข้อที่สอง ข้อที่สามนะตอนนี้สาขาเขามีเยอะแล้วเขาไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยเรารู้อยู่แล้ว Mr. DIY เป็นบริษัทมาจากมาเลเซียถูกไหมครับเขามีสาขาในมาเลเซียพันกว่าสาขา1,500สาขาสาขาในเราอีก1,020สาขาสาขาในอินโดนีเซียอีกพันกว่าสาขา
อืม
พอมีสาขาเยอะขนาดนี้ครับเวลาเขาซื้อของเนี่ยเขาซื้อของเพื่อ สาขาทั้ง 3 ประเทศ แปลว่าอะไรมันเกิดควา
Economy of scale
ม economic scale อันนี้ basic เลยเพราะฉะนั้นราคาต่อชิ้นมันเลยถูกใช่ไหมครับนั่นสาเหตุทำไมเราไปถึงปั๊บเฮ้ยเราซื้อของเฮ้ยทำไมมันถูกจังวะก็ราคามันได้เพราะมันมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น3ปัจจัยนี้ทำให้เขาสามารถที่จะเติบโตได้ถ้าจำได้สมัยก่อนเนี่ย
อืม อืม
ที่เมื่อกี้ผมบอกผมไปโลตัสแล้วผมก็เดินไปมิสเตอร์ DIY เดี๋ยวนี้เขาเริ่มตอนนั้นเขาบอกว่าก่อนโควิดเขามาเปิดเนี่ยเขาก็เริ่มทำ
อืม
ปิดปิดถูกๆมันสักพักหนึ่งหลังจากนั้นเริ่มมีเปิด stand alone ด้วยแปลว่าอะไรครับเขาเริ่มรู้ว่าทำธุรกิจในไทยต้องทำยังไงและขยายสาขาไปทั่วประเทศปัจจุบันมีสาขาครบหมดทั่วประเทศละแต่แน่นอนบางภาคก็อาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่ภาคนะครับแล้วบอกไปหมดละแล้วต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่เรียกว่ายังขยายได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดสนใจเพราะหลายๆคนชอบบอกว่ามาซื้อหุ้นในตลาดคนมาเอาบริษัทเข้าตลาดชอบมาขายตอน ขยายเต็มแล้วอะ
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเราเห็นสาขาเมื่อกี้บอกในมาเลเซียมาเลเซียมีประชากรเท่าไหร่ครับ20ล้านคนประมาณครึ่งหนึ่งประเทศไทยไว้ง่ายแต่ในมาเลเซียมีสาขา1,500สาขา
ครับ อืม
เรามีประชากร60กว่าล้านคนถูกไหม ตอนนี้มีแค่1,000สาขาเท่านั้นเองแปลว่าอะไรเขายังขยายได้อีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความน่าสนใจว่าเป็นบริษัทที่หนึ่งเราเข้าใจโอ้ธุรกิจนี้ไม่ใช่แบบธุรกิจเล็กเดียวโอ้ต้องอธิบายเป็นสูตรเคมีเป็นอะไรไม่ใช่เราเข้าใจเพราะเราเป็นลูกค้าเองด้วยนะครับแล้วเราก็เคยเข้าไปใช้บริการเราเห็นว่าราคาถูกยุติธรรมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่เป็น
อืม
growth ด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าในเชิงของหุ้นผมว่าเป็นหุ้นน่าสนใจเป็น growth stock แหลกไว้ง่ายนะครับสามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้
ครับผมจุดเด่นพี่โบพูดชัดแบรนด์แล้วก็ได้ทั้งครอบครัวนะฮะแล้วก็ได้ในส่วนของ
อืม ครับ
low price นะครับ economy of scale นี่คือภาพ
ถูก แน่นอน
ของตัวธุรกิจนี้นะครับผมถามพี่โบนิดหนึ่งในฐานะที่พี่โบเองก็คุ้นเคยกับเขาเป็นที่ปรึกษาเขานะครับ
นะครับ ครับ ครับ
ในเชิงของผลประกอบการต่างๆที่พี่โบมองภาพเนี่ยมันเป็นอย่างไรเมื่อกี้โชว์ภาพให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วว่าถ้าเราจะดู
อืม อืม
growth เราก็เห็นภาพของ growth ถูกไหม
ใช่
ยังไงฮะ
ดูกำไรก่อนนะครับดูรายได้และกำไรก่อนถ้าดูง่ายๆเนี่ยคุณดูย้อนหลัง3ปีกำไร ต้องบอกว่ารายได้และกำไรเติบโตตลอดนะครับที่ผ่านมา รายได้เติบโตปีละ20กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ กำไรเติบโตเกือบ30%เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในช่วงขาขึ้นถูกไหมครับต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เพิ่มไปได้ถามว่าเอาคิดไม่แบบไม่ต้องดูตัวเลขนะง่ายๆคืออะไร คุณมีสาขาเยอะขึ้นเนี่ยแต่ตรงกลางมันเท่าเดิมถูกปะ fixed cost มันเท่าเดิมเนี่ยคุณยิ่งมีสาขาเยอะ คุณยิ่งมีกำไร
อืม
มากขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ง่ายๆเลยไม่ต้องดูตัวเลขเลยอันนี้สามัญสำนึก common sense อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ยิ่งมีสาขาเยอะยิ่งทำให้การทำกำไรเขาได้ดีขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเด่นของบริษัทด้วยครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นเขาเติบโตได้ทั้ง same store sales growth คือยอดขายสาขาเดิมแล้วก็การขยายสาขาใหม่ถูกไหม
ใช่ ต้องใช่ครับ
การดูตัวนี้ จึงไม่แปลกใจฮะที่เราจะเห็นภาพว่า เราอาจจะบ่นว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ดี แต่เราจะเห็นภาพของการเติบโตของธุรกิจที่เป็น Mr.
อ่า ครับ
DIY
อ่า
ค่อนข้างดี 6 เดือนเนี่ย 9,000 ไปแล้วนะฮะ
ผม
9,419 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดูอัตรากำไร อยากให้คุณผู้ชมดูหน่อยนึงนะครับ
ครับ
อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย
ครับ ครับ
คือขึ้นมาโดยตลอดนะพี่โบ ถูกป่ะ
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เก่งไงเพราะอย่างที่บอกยิ่งมีสาขาเยอะ คุณยิ่งสามารถทำกำไรได้เยอะขึ้นนะครับวันก่อนน่าสนใจมากเมื่อกี้แสบไปพูดถึงเรื่องว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับวันนั้นประธานเขาเล่าให้ฟังว่าเชื่อหรือไม่ว่า
อืม
เขาบอกว่าเฮ้ยบริษัทวิทยาลัยขายเฉพาะของที่แบบคนรวยไม่เข้าหรือเปล่าบอกเฮ้ยคนธรรมดาเขาก็ลำบากขึ้นเขาบอกว่าสัดส่วนของกลุ่มบนน่ะ จากเดิมเนี่ยเขาทำ survey นะเขาสามารถที่จะดูได้ว่าลูกค้ากลุ่มบนเป็นไงบอกแต่ก่อน 15% นะที่เป็นลูกค้ากลุ่มบน
อืม
กลับกลายว่าเดี๋ยวนี้พอเศรษฐกิจไม่ดีกลุ่มบนครับขยายไป 18%ครับ
ครับ
แปลว่าอะไรลูกค้ากลุ่มบนมาขายซื้อของ มาจับต้องของเขามากขึ้นด้วยซ้ำแปลว่าถึงเศรษฐกิจไม่ดี
<laughs>
Mr. DIY ก็ยังอยู่ในสภาวะที่เติบโตได้ครับ
อืมครับในการเติบโตของทั้งอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็อัตรากำไรสุทธิอัตรากำไรขั้นต้นตอนนี้ขึ้นไป 51.55 แล้วนะฮะ
ครับครับ
อัตรากำไรสุทธิ 12.42%
ใช่
นะครับถือว่าค่อนข้างสูงครับมันเกิดจากอะไรครับพี่โบครับ
ถูกต้อง ที่
Economy of Scale อย่างเดียวเหรอหรือว่ายังไง
ก็หนึ่ง economy of scale เนี่ยมันมาจากสินค้าที่ซอสมาถูกไหมที่ซื้อมาแต่สองผมว่าประสิทธิภาพในการทำงานมันดีขึ้นถูกไหมครับพอคุณที่มีสาขาเยอะคุณมีระบบที่ดีคุณสามารถบริการบริหารจัดการดีมันก็ช่วยตัวกำไรอัตรากำไรสุทธิอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นสองส่วนด้วยกันแล้วประสบการณ์เขาเองที่ทำมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยก็สามารถทำให้เขาทำกำไรได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันผสมกันหมดครับ
อืม อืม ครับผมทีนี้ถามพี่โบต่อนะฮะเอาล่ะเราไม่ปฏิเสธว่าในฝั่งของการเติบโตเพราะตัวเลขมันเห็นภาพชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ มันฟ้อง
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวค่อยเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้น ผมอยากถามพี่โบแบบนี้ว่าแล้วพอเข้าตลาดปุ๊บเมื่อกี้พี่โบพูดออกมาแล้วว่า
อ่า
มันไม่ใช่เข้าตลาดในช่วงของการอิ่มตัวมันยังมีการโกรธอยู่จะมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องอยากให้พี่โบอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ครับ
ใน
ครับ
เชิงของอาจตัวนี้ก็ได้
เขามีการวางแผนอยู่แล้วว่าเขาต้องการจะขยายสาขาเท่าไหร่นะครับซึ่งเอาดูภาพใหญ่ก่อนภาพใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมค้าปลีกพวกเขาเรียกว่าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านมันยังเติบโตอยู่นะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ยังเติบโตอยู่เขาคาดการณ์ว่านะครับอันนี้เป็นวิจัยจาก Frost and Sullivan นะเขาบอกว่าปี2567คือปีที่แล้วถึงปี2572เนี่ยมันจะขยายไปอีก5%เลยเรียกว่ามันก็ยังมีตลาดที่ขยายขึ้นที่ตลาดเขาเนี่ยนะครับซึ่งแปลว่าอะไรก็เขาเองเขายังขยายได้แล้วเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วเรื่องสาขาในมาเลเซียมีประชากรครึ่งหนึ่งประเทศไทยมี1,500สาขา
อืม
เรามี60ล้านยังมีช่องทางไปอีกเยอะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันมีโอกาสที่ขยายต่อเขาวางเป้าว่าเขาขยายสาขาประมาณปีละ200สาขา
อืม
5ปีเนี่ย เขาไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าเขาสามารถจะไปได้อีกเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่ขายหุ้นตอนพีคบางคนบอกขายหุ้นตอนพีคบอกไม่ใช่
ครับ อืม อืม
นี่มันไปได้อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราลองเชื่อมั่นว่าเขายังขยายได้อีกครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นผมยังพออนุมานได้ใช่ไหมครับว่าในภาพของ margin ต่างๆเมื่อกี้ผมชูให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วนะครับว่า margin เนี่ยอัตรากำไรเขา 51ในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับและอัตรากำไรสุทธิอยู่
อืม
12.42 เนี่ย
ครับ
เมื่อขยายสาขาไอ้ตัวพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นตามไหมหรือว่าจะเป็นยังไง
เราหวังว่ามันจะดีขึ้นอาจจะไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดแล้วแต่มันค่อยๆไต่ถูกไหมครับ
อืม ครับอ้าวนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพ
นะ ใช่
ในการ growth แต่ละปีของเขาเนี่ยเขา growth ค่อนข้างเยอะครับพี่โบครับผมถามพี่โบอย่างเงี้ยอย่างเช่นปีหน้าหรืออะไรต่างๆเงี้ยยังมีโอกาสในการ
อืม ครับ
growth ได้เยอะขนาดไหนครับมีการวางสาขาเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่คือเขาที่กลยุทธ์เขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขยายเนี่ย ใน3 ปีเขาจะขายไม่น้อยกว่า500สาขานั้นก็จึงไปได้เยอะนะครับวันนี้มีประมาณ1,000 1,027ผมบอกเลยว่าภายใน3
อืม อ่า
ปี5 ปีเนี่ย1,500เห็น
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจากพัน
มันไปได้อีก50%ไม่ใช่น้อยนะ
อืมครับเข้าใจเข้าใจเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพของการ
ใช่ไหมครับ
growth ณจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เรื่องของพวกนี้ผม ไม่ค่อยซีเรียสเพราะเราเห็นภาพในเชิงของ
คือ fundamental แข็งเอางี้ดีกว่า
ธุรกิจอยู่แล้วเออใช่นะฮะทีนี้มาประเด็นนี้หลายคนบอกว่าดีไงพี่โบแต่มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้นั่นก็คือผู้ถือหุ้นขออนุญาตเอ่ยนามเถอะเพราะว่ามันเป็นประเด็นนะครับนั่นก็คือ
อ่า อ่า อืม อ่า มันเปิดเผยอยู่แล้ว
คุณจอมพงศ์
ใช่
คุณจอมพงศ์ถือปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 1,200 กว่าล้านหุ้นนะครับเดี๋ยวสิ่งที่เขาจะทำนั่นก็คือว่า
อืม อืม
วันแรกเขาก็จะ big lot ออกนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับแล้วไม่ใช่อีกวันหนึ่งอะแล้วสิ่งที่คนเกิดความกังวลกันอยู่นั่นก็คือว่าหุ้นอยู่500กว่าล้านหุ้นของเขาเนี่ย
ครับ วันเดียวกันแหละ
ไปถูกจำนำซะด้วย
อ่ะโอเค
ไปจำนำซะด้วยผมอยากให้พี่โป้ช่วยอธิบายเรื่องพวกนี้นิดนึงฮะ
ใช่ อ่ะได้ คืออันเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดจากการที่เราเปิดเผยครบหมดนะต้องบอกว่าพอเราเปิดเผยครบหมดเวลาคนก็อ่านไม่อ่านแบบไม่กระจ่างเนี่ยบางทีกลายว่าไปเข้าใจผิด
อืม
นะครับจริงๆเปิดเผยอยู่แล้วไม่ได้เป็นความลับอะไร
ครับ
คิดง่ายๆคืออย่างนี้ คุณเป็นนักธุรกิจ คุณลงทุนในหุ้นนี้ถูกไหมครับปรากฏว่าคุณก็มีธุรกิจอื่นถูกไหมคุณมีธุรกิจส่วนตัว คุณก็เอาหุ้นจำนวนเนี้ย ไปจำนำแบงก์เพื่อจะเอาเงินสดไปทำธุรกิจอื่นถูกไหมนี่ปกตินะยังไม่ได้พูดถึงหุ้นอะไรเลยนะพูด
ครับ
คุณเสร็จปั๊บ พอคุณรู้ว่าหุ้นที่คุณเอาไปจำนำเนี่ยจะเข้า IPO คุณอยากคืนหนี้แบงค์ไหม
อ๋อ
คุณไม่อยากคืนหนี้แบงค์ถูกป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรก็คือเขาก็จะเอาหุ้นส่วนหนึ่งเนี่ย
อ่า
ขายในวัน IPO แล้วก็ไปคืนหนี้แบงค์มา
ครับ
พอคืนหนี้แบงค์เสร็จแบงค์ก็ปลด จำนำออกมา
อืม
นะพอปลดจำนำมาปั๊บ คุณก็เอาเงินหุ้นที่เหลือนี่แหละไป เข้า silent period ไป lock up ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอันนี้เปิดเผยครบถ้วนเลย
อ่า อ่ะ
ไม่มีประเด็นเลย
เดี๋ยวทำ
คือคนไปเข้าใจผิดว่าหลัง IPO ไปจำนำไม่ใช่เขาจำนำก่อนแล้วตอนนี้เขาเอาเงินไปใช้ไปทำธุรกิจอื่นแล้วถ
อืม คูรับ
กไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณจะเอาหุ้นมาเข้าตลาดคุณรู้ว่าหุ้นขายได้คุณก็เอาหุ้นขายแต่เวลาจำนำเนี่ยมันจำนำเยอะไงเวลาคุณหุ้นเวลาคุณเอาหุ้นไปค้ำประกันเนี่ยแบงก์ไม่ได้บอกว่าคุณมีร้อยให้ค้ำร้อยนะเขาค้ำมากกว่าร้อยถูกว่า
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นอะไร แบงก์ต้องขอค้ำกำหน้ากว่า
โอเคเขาก็ต้องการหลักประกันที่สูงกว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ต้องใช่ไหมแต่เวลาคุณขายหุ้นออกไปส่วนหนึ่งคุณได้ไอ้ที่จำนำทั้งหมดคืนมาป่ะ
อืม อืม
คุณได้ถูกไหมคุณก็ขายไปส่วนเดียวส่วนที่เหลือคุณก็มา
อืม
lock up อยู่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่เราไปบอกว่ามีการทำ
ครับ
big lot วันแรกเนี่ยมันเป็นการเคลียร์กันในหมู่ผู้ถือหุ้นเพราะคุณจอมพงษ์ขายส่วนหนึ่งไปให้ฝั่งมาเลเซียถูกไหม
อืม ครับ
ถ้าคุณดูก้อนนี้เนี่ย มันยังเป็นก้อนเท่าเดิมจากคนซ้ายไปคนขวาเนี่ยเท่าเดิมสุดท้ายเท่าเดิม นะครับ
อ๋อ ก็คือผู้ถือหุ้นเขาก็ถือกันเองอ่ะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากในฝั่งของคุณจอมพงศ์ก็เป็นกลุ่มมิสเตอร์เทียนยู
คราวนี้ ถูกต้องก็ถือกันเอง ใช่ ใช่ใช่กลุ่มมาเลกลุ่มมาเลเซีย
เย่เทียนยูเว่ยอย่างเงี้ยว่าไป
นะฮะส่วนคุณจอมพงษ์แน่นอนเขาได้ cash ส่วนหนึ่งก็ไปคืนแบงก์ไงใช่ไหม
ครับ
ก็ได้หุ้นกลับคืนมาหุ้นที่จำนำก็กลับคืนมาถูกไหมไอ้คันหลักประกันกลับคืนมาก็เอามา
อ่า
lock up
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องจำนำหุ้นน่าจะเคลียร์เนาะว่ามันเป็นการจำนำก่อนแล้วเพื่อเอาเงินไปใช้แล้วพอเสร็จปั๊บไปทำธุรกิจแหละแล้วพอเสร็จปั๊บคุณก็เอา
อืม
พอได้เราได้หุ้นค้ำประกันกลับคืนมาคุณก็มา lock up ซ่งตามเกณฑ์เนี่ยปกติตลาดก็จะบอกว่าต้อง
อืมึ
lock up เท่าไหร่ครับ 55% 12 เดือนถูกไหม
ครับครับ
ผู้ถือหุ้นทั้งหมดที่มีส่วนเนี่ยเขาเอามา lock up มากกว่านั้นอีก
อืม
นะครับ lock up เพิ่มแล้วแถมเรายังให้ lock up เพิ่มอีก90วัน กลายว่าทั้งหมดเนี่ยวัน first day trade ครับวันเทรดวันแรกเนี่ยครับเราจะมีหุ้นที่ถูก lock up 84%
84% นะ
ถูกต้อง
ครับ
เยอะไหมผมว่าเยอะนะ
อ่าอ่า
แปลว่าหุ้นที่ถูกกระจายไปเนี่ยมีที่หมุนกัน 16% เอง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะคลายข้อกังวลของนักลงทุนว่าคนบอกว่าเฮ้ยเอาหุ้นไปจำนำไปตึ้งเดี๋ยวจะมีปัญหาแบบแต่ก่อนหรือเปล่าที่มีปัญหามาจิ้นอะไรกันคนละเรื่องกันเลยนะครับคำพูดอาจจะคล้ายๆกันแต่มันคนละเรื่องกันเพราะนั้นเป็นจำนำก่อนแล้วไงครับมันไม่เป็นจำนำหลังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเคลียร์แล้วก็เรื่องของการ
อ่า ครับ
lock up สุดท้าย บวกไอ้12 เดือนส่วนหนึ่งประมาณ 55% บวกอีกส่วนหนึ่งที่ค่อยๆเพิ่มบวกไอ้90 วันทั้งหมด 84%
โอเคอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไล่ไปนะ คือ 84% เนี่ยคือ lock up อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ผมขออนุญาตกลับมาที่คุณจอมพงศ์เพราะว่าตรงนี้มันมีประเด็นพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้พี่โบอธิบายเกี่ยวเรื่องของการขาย
ครับ
big lot ในวันแรกนะครับก็คือขายให้กลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอาเงินไปใช้แบงก์
ใช่
ทีนี้เนี่ยเขาก็ยังมีหุ้นที่ถูกจำนำอยู่ประมาณสัก 500 กว่าล้านหุ้น หลายคนเกิดความกังวลนะก็เนี่ยก็ยังจำนำอยู่อ่ะ มีการคุยกับคุณจอมพงศ์ไหมว่าท้ายที่สุดแล้วจะยังไงกับตัวก้อนนี้
แต่คุณจะไปสนใจทำไมในเมื่อมันถูก lock up 80 84%ไงคุณจะไปสนใจโอ้โหไอ้นั้นมันคนละเอาโฟกัสที่ว่าไปกังวลทำไมในเมื่อวันแรกเนี่ยมันมีหุ้น lock up 84%ผมงงมากเลยอ่ะทำไมต้องไปกังวลในพวกนั้นใช่ไหม
อ่า ครับ
คือยังไงวันแรกมันก็มีเหลือ 16%เท่านั้นเองนั่นคือประเด็นหลักถูกไหม
เออแต่ 16% มันก็
เออแล้วคุณ
คนเขากังวลว่าเอ๊ะแล้ว16%เขาจะยังไง คือเราก็ต้องชี้ให้เห็นภาพว่าในอนาคตโอเคถูกไหมล่ะ
ดูดิ อ้าวมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่เขาจะไปทำอะไรต่อในอนาคตซึ่งทุกหุ้นเหมือนกันหมดทุกบริษัทเหมือนกันหมดถูกไหม
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเขาจำเป็นต้องใช้เงินเขาก็อาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเขามีธุรกิจส่วนตัวเขาถูกไหม
อืม ครับ อ่า
ใช่ไหมครับงั้นอย่าเพิ่งเกิดการกังวลตรงนั้นเอาว่าตอนเนี้ยวันแรกมี
ครับ
lock up ไปแล้ว 84% ถูกไหมครับ
อืม
ว่าแคร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
ใช่ไหมเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับทีนี้กลับมานะฮะเมื่อกี้บอกมาว่า IPO ได้ราคาสูงสุดเลยเหรอคือคนมั่นใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตอนที่ตั้ ง ช่วงราคาเนี่ยคือ8บาท30ถึง8บาท60นะครับแล้วก็ทำทุกบิวตี้ก็เป็นกระบวนการปกติเนาะ
อืม ครับ
ที่เวลาเรา ให้นักลงทุนสถาบันเขาเป็นคนกำหนดราคาเพราะนักลงทุนสถาบันมีนักวิเคราะห์มีผู้จัดการกองทุนที่ช่วยกันดูแลใช่ไหมครับเราก็ออกไปมีทั้งนักลงทุนสถาบันในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่มีทั้งในและนอกไง
อืม
กองทุนหลายๆประเทศมี Cornerstone ด้วยถูกไหม Cornerstone ก็มีทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศมีกองทุนที่หลากหลายเลยมีทั้งกองทุนที่เป็น long only คือซื้อถือยาวกับผู้ที่เป็น hedge fund ที่มีการซื้อขายบ่อยๆก็มีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนไปทำเนี่ย book building ราคาชนเพดานบนคือ8บาท60มันก็บอกแล้วใช่ไหมว่าแปลว่า
อ่า
demand มันดีนะครับการจองเนี่ยถือว่าดีมากเลยดีมากเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าก็จะมี
ครับ อืม
แรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถึงบอกรายการเราแน่นอนคงเป็นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนบุคคลรายย่อยนะครับก็อยากให้คลายการกังวลว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าแบบไปฟังข่าวที่อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็กลายว่ามาบอกว่าบริษัทมีปัญหาจริงๆหนึ่งเมื่อกี้แสบอกแล้ว
อืม
fundamental บริษัทไม่มีปัญหา
ครับ
สองที่อธิบายไปแล้วว่าเรื่องของจำนำหุ้นอะไรจริงๆไม่ใช่มันเป็นการจำนำก่อนแล้วแล้วหุ้นถูก
อืม
lock up ไปตั้ง 84% แล้วในวันแรกเหมือน 16% เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลไปคิดดีกว่าว่าเฮ้ยไอ้ที่ตอนที่วันที่เราจองกันน่ะเป็นข่าวเนี่ยมันเป็นโอกาสหรือเปล่าเพราะบางคนพอเห็นปั๊บเฮ้ยพอมาเคลียร์อ้าวบริษัทโอเคนี่หว่าหุ้นโอเคนี่หว่า
อืม
ทำไมฉันเสียดายฉันไม่ได้จองฉันควรจะมาซื้อเพิ่มหรือเปล่าต้องคิดอย่างนั้นแล้วตอนนี้ต้องคิดอย่างนี้แล้ว
ครับ อืม ครับครับโอเคทีนี้ผมถามในเชิงของ demand นิดนึงเมื่อกี้พี่โบก็บอกว่า demand มันทำให้ราคามันสูงสุดนะครับ
ครับครับ
มันเป็นหุ้นที่เราเอามาขายอยู่ประมาณสัก655ล้านหุ้นถูกไหมพี่โบ
ครับผมถูกต้องครับ
ส่วนหนึ่งนะครับเป็นหุ้นเพิ่มทุนตามปกติอยู่แล้วแหละ420ล้านหุ้นนะครับหุ้นเก่า
อืม
235 ล้านหุ้นนะครับตรงนี้ผมถามพี่โบนิดหนึ่งว่า
ใช่ ครับ
ในโครงสร้างตรงนี้เนี่ยในการพูดคุยกับสถาบันต่างๆเราเป็นยังไงสถาบันเข้าใจไหมหรือว่ายังไงบ้าง
คือใช่คืออันเนี้ยแน่นอนเวลาเราขายหุ้นเนี่ยนักลงทุนมักจะบอกว่าอยากได้หุ้นใหม่ทั้งหมด นี่ธรรมดานี่เรื่องปกติแต่แน่นอนแหละนักลงทุนก็ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยเขาจะมีส่วนหนึ่งขายหุ้นออกมาถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่าอย่าไปตกใจเกินไปเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมีตั้งเท่าไหร่อ่ะตั้งหุ้นใหม่ตั้ง400กว่าล้านหุ้นเนี่ย420ล้านหุ้นก็เป็นหุ้นที่จะไปเพิ่มทุนเป็นหุ้นใหม่ที่จะเอาเงินเข้าบริษัทถูกไหมส่วนที่เขาขายทำกำไรให้เขาไปบ้างเดิมแหมผู้ถือหุ้นเดิมก็ต้องมีบ้างอันนี้แล้วก็เป็น
ซึ่งคนขายเดี๋ยวผมบอกก่อนไม่ใช่คนเดียวกันนะไม่ใช่คุณจอมพงษ์นะ
ครับครับ
คนขายคือ MDIH ถูกไหม
ครับ ฮะอันนี้ปกติ
จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ผมเชื่อว่าปกติคือคุณก็ต้องให้ผู้ถือหุ้นเดิมเขาได้อะไรกลับไปบ้างถูกไหมก็จะไปขยายธุรกิจของเขานั่นก็เรื่องของเขาหรือไปทำอะไรก็เรื่องของเขาแต่ต้องบอกว่ามันมีเงินเข้าบริษัทแล้วไปขยายต่อนะครับเขาจะไปดูหนึ่งเรื่องคืนหนี้นะครับเพิ่มสภาพคล่องตัวเองหรือสองจะไปขยายไปดูเรื่องของ
ครับ
warehouse เรื่องอะไรก็เป็นสิ่งที่บริษัทน่าจะเอาไปทำขยายธุรกิจได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้สบายใจว่าแน่นอนมีหุ้นใหม่หุ้นเก่าแต่หุ้นใหม่ซึ่ง420ล้านหุ้นเนี่ยก็สามารถให้บริษัทเอาไปทำการขยายธุรกิจได้ไปเสริมสภาพคล่องให้บริษัทได้นะครับ
ครับ นะฮะแต่ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง MDIH เนี่ยส่วนหนึ่งในการถือหุ้นเนี่ยเขาก็จะถือ เข้ามาก็มีคุณจอมพงษ์ถืออยู่หน่อยหนึ่งด้วยถูกไหมในโครงสร้างต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้
อืม ถูก ก็อย่าไปนั่นมากมันเป็นเรื่อง
รู้สึกว่าผมฟังอย่างนี้ผมถามกันตรงๆกับพี่โบแสดงว่าคุณจอมพงษ์เนี่ยเขาอาจจะมีการลงทุนในธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติมอยู่ใช่ไหมเขาถึงใช้เงินในการ
ใช่ เขามีใช่เขามีธุรกิจอื่นครับเขาอันนี้ไม่ใช่ธุรกิจเขาอย่างเดียวเขาอันนี้เขาไปลงทุนเฉยๆเขาเป็นธุรกิจส่วนตัวเขา
ไปถูกไหม คือไม่ใช่ต้องการ exit หรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็ยังอยู่ฮะเขายังอยู่ฮะ
คือยังอยู่เพียงแต่ว่าเอาเงินไปใช้เอาไปใช้แบงก์แล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นบ้าง
เออเขาก็มีธุรกิจของเขา มีธุรกิจของเขาถูกต้อง
เข้าใจเข้าใจเพราะฉะนั้นตรงนี้พยายามอยากจะให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้นะครับ
ใช่คลายความกังวลอืม
สถาบันที่จองอะครับพี่โบครับ
ครับครับ
ผมกำลังไปเรื่องของ demand supply
ครับ
จองล้น บ้างน้อยแค่ไหนพี่
ล้น ล้นครับพอดีเขาไม่ให้บอกตัวเลขผมก็เลยไม่ได้ <laughs> ไม่สบายแต่ล้นล้อบอกว่าล้นร้อนยืนนะว่าล้นครับพี่
อ๋อเหรอ โอเค
เออ
โอเคนะครับเพราะ
ถ้าไม่ล้นมันไม่แปดมันไม่ไป8.60 บาทหรอกใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ให้คุยกันมันมีอยู่2มุมมุมแรกมุมธุรกิจพี่โบเห็นภาพอยู่แล้วการเติบโตชัดเจนเมื่อกี้ตัวเลขก็โชว์กันชัดเจนอยู่แล้วส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของกระบวนการที่คนแบบสงสัยว่าผู้ถือหุ้นตกลงยังไงกันแน่นะครับก็เท่าที่ดูแล้วนั่นก็คือว่า
อืม ฟัน d เมนทัล แข็งแรง อืม ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติของเขาที่เขาไปจำนำมาเขาก็ต้องการใช้เงินเข้าตลาดเขาก็
ของการจัดการแล้วกัน ต้อง
จัดการไปก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าอยากจะ
แล้วก็ต้องไปดูว่า lock up เท่าไหร่ไงซึ่งอย่างที่เมื่อกี้เราบอกแล้ว
ครับ
lock up ตั้ง 84% ถูกไหม
มี lock up ด้วย 84% ณ ขณะนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมบอกให้พี่โบบอกนักลงทุนหน่อยว่าเราจะเข้าเทรดแล้วนะครับเราควรจะมีมุมคิดมุมมองอย่างไรกับ
ครับผม
Mr. DIY ครับ
โอเคผมว่าข้อหนึ่งเราธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เราได้ทำเข้าใจได้ง่ายเพราะวันนี้พรุ่งนี้คุณก็เดินเข้าไปในร้านเขาได้ไปดูได้ว่าธุรกิจเขายังดีอยู่หรือเปล่าถูกไหมครับอันนี้เป็นอย่างแรกคือเป็นหุ้นที่คุณสัมผัสได้นะครับfundamental
อืม
แข็งแรงนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราบอกเป็น one stop destination เป็น always low price นะครับแล้วก็มี economy of scale ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยเราเห็นการเติบโตที่สรุปไปแล้วว่าเราเห็นการเติบโตเราเห็นในมาเลเซียมีตั้งพันสาขาประเทศไทยตอนนี้แค่1,000เดียวนะครับโอกาสเติบโตมีใน3ปี5ปียังเชื่อว่ายังเป็นหุ้นที่เติบโตได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนถามว่าเป็นหุ้นอะไรเป็น dividend stock เป็น growth stock ผมตอบเลยเป็น growth stock ใช่ไหมครับการเติบโตยังดีเราเห็นการเติบโตในอดีตปีละ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเรายังเชื่อว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่น่าจะยังได้
อืม
20% ไปอีกนะครับ 2-3 ปีเลยเพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสยังมีนะครับเราเทรด first day trade สัปดาห์หน้าน่าจะทำให้เราสามารถเข้าไปลงทุนและก็ต่อเนื่องได้ครับ
ครับผมลืมถามไป8.60 บาทเป็นราคาสูงสุดนะครับในช่วงของราคาแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ PE กับบริษัทอื่นๆในมุมคิดของพี่โบเป็นยังไงครับ
อ๋อครับ ถ้าเราดูเรา PE ย้อนหลังเนาะตาม filing PE ย้อนหลังนะครับในกลุ่มคล้ายๆกันเนี่ย PE มันประมาณ27ของเขา23ย้อนหลังนะย้อนหลังนะครับก็แปลว่ายังมี discount อยู่กับกลุ่มในกลุ่มนะนั้นก็ถือว่าเป็น growth stock PE ถูกกว่า PE ที่เป็น peer เป็นคู่เทียบนะครับมันก็ยังถือว่าโดย fundamental แหละถือว่าเป็นหุ้นดีครับผม
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่โบครับ
ขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ